Morning ค่ะ Morning วันแรงงานแห่งชาตินะคะ วันนี้วันหยุดวันนี้ก็เลยเดินมาไหว้ พระภูมินะคะ ที่ ในสวนสาธารณะในหมู่บ้านนะคะ ก็นี่คือผลจากสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไหว้พระภูมิไหว้พระภูมินะคะ นี่คือผลจาก ฝนที่ตกกระหน่ำเมื่อตอนตี 2นะคะ นี่คือดอกปีบเห็นไหมคะ ดอกปีบ นี่คือต้นปีบนะ เดี๋ยวป้าแขกจะให้ดู นี่ต้นปีบนะคะ ดอกเขาก็จะเป็นพวงแบบเนี้ย เนี่ย ร่วงเต็มไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูซิไปดูนี่ไปดูในสวน นะคะมาเดินออกกำลังกายค่ะออกกำลังกายมาไหว้พระด้วย นะคะ ก็เต็มเลยเห็นปะคะ เต็มดอกร่วงเต็มแต่สวยนะดอกปีบเป็นดอกไม้ที่สวยมากเลยอะ ที่ป้าแขกเอามาติดผมอะ ใครเคยเห็นมั่งที่ป้าแขกเป็นแต่งตัวเป็นซองปีบนะคะ เอาดอกปีบมาติดผม อ๋อร่วงร่วงร่วงเห็นคาตา เดี๋ยวนะ วืบโอเค นี่ค่ะสวยไหม ดอกปีบนะคะ หอมหอมมากกลางคืนจะหอมมากนะคะ กลางคืนจะหอมมาก นี่ตรงนี้ก็จะมีขี้ไส้เดือนอยู่แสดงว่าพื้นดินมีไส้เดือนนะคะ ต้นไม้เยอะค่ะ นู่นขาวๆนู่นเห็นไหมคะ นั่นคือดอกแคป่า ใครรู้จักบ้างเอ่ย แคป่านะคะ สามารถกินได้นะดอกนะคะ แต่ว่ากินเขาเรียกอะไรอะ กินน้อยเป็นยาระบาย กินมากเป็นยาถ่ายนะคะ เห็นพี่ที่ข้างๆบ้านเขาเก็บ ไปอะไรนะ ต้มจิ้มน้ำพริกทานอ๋อนี่เม็ดนี่ต้นปีบต้นปีบขึ้นเต็มเลยนะคะ ผักชยา ผักชยา ใครรู้จักผักชยามั่ง ผักชยาก็ต้นชูรสนะคะ ก็จะทางนี้ อ๋อ ใครเอา อันนี้แก้วมังกรนะคะ อุ๊ยแม่ร่วง <laughs> ฉันลื่น อันนี้ต้น อะไรอะ ต้นสะเดาสะเดาสะเดาก็จะมีเครื่องเล่นนะคะ ในหมู่บ้าน นี้ โอเค ก็ เดินออกกำลังกายตอนเช้านะคะ ฝนหยุดตกแล้ว เมื่อคืนตกมาตอนตี 2กว่าๆโหแรงมาก แรง แรงแบบกระหน่ำ summer sale มากนะคะ นี่ไง นี่ไง อันนี้รู้สึกว่าจะช้ำน้ำหมดแล้วนะคะ อันนี้ดอกแคป่า นะคะ แล้วก็ เนี่ยร่วงเต็มเลย นี่แสดงว่า อ๋อ นี่ไง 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 อยู่ข้างบน มีฝักด้วย เดี๋ยวแพนให้ดู ย้อนแสงนะ ไม่ค่อยเห็น ไม่เป็นไรนะคะ โอเค ก็ เนี่ยค่ะ ก็จะมีต้น เข้ามา ใน วับ ส่วนใหญ่ป้าแขกก็จะไม่ได้ออกมาเดินออกกำลังกายในสวนมากเท่าไหร่ เพราะว่า กว่าจะกลับถึงบ้านก็นู่น มืดตึ๊บแล้วนะคะ กว่าจะเลิกงาน กว่าจะกลับมาถึงบ้าน ก็มืดแล้ว ก็เลยไม่ค่อยได้ ออกมาเดินเล่นในสวนเท่าไหร่ แต่ ที่ชอบอะ ชอบออกมาดูอะไรรู้ป่ะ มันจะมีช่วงหน้าหนาว ช่วงหน้าหนาวนะคะ ใครรู้จักจักจั่นมั่ง จักจั่นเนี่ย เขาจะออกมาจากโพรงอะ ตอน ประมาณเดือนอะไรนะ ที่มันร้องระงมกันพฤศจิกามั้ง ประมาณนั้นแหละ และเขาก็จะขึ้นมา ลอกคราบ เขาจะขึ้นมาลอกคราบนะ แล้วก็ คราบเนี่ยก็จะติดอยู่กับต้นไม้ คราบอยู่ก็จะติดอยู่กับต้นไม้ตามประมาณแบบ ประมาณโคนต้นแบบนี้นะคะ ก็จะ มีคราบจักจั่นอยู่ ชอบเป็นหรือฉันเป็นโรคจิตก็ไม่รู้นะ ชอบมากเลยอะ ชอบแบบ ชอบ ดูมาดูว่า เฮ้ย จักจั่นลอกคราบหรือยัง จักจั่นขึ้นมาไหม ก็คือถ้าได้ยินเสียงจักจั่นร้องอะ ก็แสดงว่าโอเค จักจั่นขึ้นมาเริ่มจับคู่กันแล้ว ถ้าไม่มีเสียงจักจั่นหรือไม่มีคราบจักจั่น ก็แสดงว่าดินน่ะ มันมียาหรือมันมีสารพิษ ทำให้จักจั่นน่ะไม่วางไข่ อ่ะ เห็นป่ะ นี่แหละ ก็คือเรามีความรู้สึกว่า เออเนาะ ธรรมชาติอะมันแสดงตัวของมันเองออกมานะคะ ใน อุ๊ย ฉันได้ยินเสียง อุ๊ย อ๋อ ไม่ทันแล้ว กระรอก กระรอก กระรอกนะคะ ข้างบนมีกระรอกอยู่ ถ่ายไม่ทันนะ กระรอกมากินลูกไม้นะคะ โอเคค่ะ งั้นก็ กลับไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ วันนี้ไม่มีคราบจักจั่นให้ดูอ่ะ ไว้เดี๋ยวถ้ามีนะ ก็จะเอามาให้ดูกันละกัน นะคะ งั้นกลับดีกว่านะคะ นี่แก้วมังกรโตเยอะเลย มีมะยมด้วย มีมะยมด้วย กินมะยมไหม เพื่อนๆกินมะยมไหม กินมะยมไหม มะยม แต่มันเปรี้ยวอ่ะ มะยมมาเปรี้ยว นี่ ต้นที่บ้านป้าแขกก็มีนะคะ แม่บอกว่าเป็นมะยมหวานนะ แต่ว่า ป้าแขกก็ กิน มันก็เปรี้ยวแหละ มันก็ไม่เห็นหวานเลยอะ ตาปิดเลยอะโหกินเข้าไปทีเดียว เนี่ยกินไหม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  โอ้ยถ้าเกิดว่าได้อะไรนะ เอาไปตำมะยมใครเคยกินตำมะยมมั่ง โอ๊ยพูดแล้วเปรี้ยวปาก โอเคค่ะ ไว้จบกันแค่เพียงเท่านี้ดีกว่านะคะ เรียบร้อยแล้วเดินออกกำลังกายเสร็จเรียบร้อยนะคะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ไม่มีฝนให้วิ่งฝ่านะ <laughs> โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะลูกมอน เห็นลูกมอนไหมเห็นลูกมอนไหม ลูกมอนสีแดงๆ เห็นไหมคะ ปึ๊บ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  อันน่ะอยู่นี่ใต้ใบนี้ โอเค โอเคค่ะ ไว้เจอกันในคราวใหม่ไม่ใช่ไม่เจอกันค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคราวหน้า ลิ้นพันกันแล้วสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ มะฮุงมะละกอ